อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้ได้แกงอ่อมฮวกค่ะพี่น้อง อ่อมฮวกหรือว่าลูกอ๊อดเด้อค่ะ กะสิมีทั้งแมงละงำหรือว่าแมงเหนี่ยวค่ะ แล้วก็กะปูน้อยนำค่ะพี่น้อง แมลงที่มาจากทุ่งนาเนาะค่ะ อันใดกินได้ก็เอามาใส่นำกันเบิดเลยค่ะ อันนี้เก็บผักใบผักอีเลิศค่ะพี่น้อง หรือว่าใบชะพลูเด้อค่ะ แล้วก็ยอดมะระค่ะ บักพริก ส่วนผสมของแกงอ่อมค่ะพี่น้อง ยอดมะระเอาไปใส่มันก็สิขมอ่อมล่อมพอดีแซ่บค่ะ อันนี้ก็บักพริกดิบค่ะ ต้นเก่าสวนเก่าเลยค่ะพี่น้อง กินได้เบิดปีค่ะ ฮวกกบนี่ก็ล้างเอาขี้ออกเรียบร้อยค่ะพี่น้อง กับแมงเหนี่ยวเด้อจ้า แล้วก็ส่วนผสมนี่ค่ะ ผักอีตู่ ผักอีเลิศ ต้นหอม ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม บักพริกค่ะ แล้วก็ยอดมะระค่ะ เครื่องแกงตำก็สิตำบักพริกค่ะ ใส่ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมจ้า ส่วนข้าวเบือนี่ค่ะ สิตำใส่ผักอีเลิศ ผสมน้ำเป็นน้ำแกงค่ะพี่น้อง แกงแบบง่ายๆ ค่ะ นี่ค่ะ ตำข้าวเบือใส่ผักอีเลิศก่อนค่ะ ตำจนแหลกเลยค่ะพี่น้อง ข้าวเบือนี่แช่น้ำซะก่อนเด้อค่ะ ขั้นต่ำครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตำข้าวเบือใส่กันค่ะ พอแหลกแล้วเราก็เอาน้ำเปล่าเทใส่ค่ะ เป็นน้ำแกง ถ้าบ่อยากเทใส่ครกค่ะ ก็เอาน้ำไปค้างหม้อ ตั้งไฟก่อน แล้วก็เอาข้าวเบือตำนี่ค่ะ ไปใส่ทีหลังก็ได้คือกันค่ะพี่น้อง ตามสะดวกเลยค่ะ แต่อันนี้อีแม่เพิ่นใส่ลงไปทีเดียวเลยค่ะพี่น้อง ตะไคร้ซอย แล้วก็พริกแกงตำค่ะ เครื่องแกงที่ตำแล้วค่ะ ก็เทลงหม้อทีเดียวค่ะ อ่อมฮวกจะบ่ได้ใส่น้ำหลายค่ะพี่น้อง น้ำพอเจาะคือกันค่ะ ใส่หลายก็สิบ่แซ่บเนาะค่ะ หลังจากใส่น้ำแกงเรียบร้อยก็ปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงคือเก่าพี่น้อง ปลาร้า เกลือ ชูรส น้ำปลาค่ะ ปรุงตามชอบเลยค่ะ มักนัวก็ใส่ปลาร้าหลายจักหน่อยค่ะ แต่มักอร่อยก็ใส่ผงนัวหลายๆ เนาะพี่น้อง <laughs> ใส่หลายโพดมันก็เลี่ยนค่ะ ใส่แบบพอดีพอดีนี่แหละจ้า ก็พอน้ำเดือดก็เอาฮวกลงไปค่ะ ถ้าบ่อยากคนก็ปิดฝาหม้อได้เลยค่ะ แต่อันนี้เพิ่นก็คนจักหน่อยค่ะพี่น้อง ให้มันทั่วแล้วก็ปิดฝาไว้จนมันสุก แล้วจั่งเอาผักอีเลิศซอยลงไปค่ะ ใส่ผักอีเลิศซอยแล้วก็ตามด้วยยอดมะระค่ะ จะปิดท้ายด้วยต้นหอมผักอีตู่ค่ะพี่น้อง กะส่ำนี้ล่ะค่ะ วิธีแกงอ่อมฮวกเนาะค่ะ หอมๆ ค่ะ หอมผักอีเลิศล่ะค่ะ แล้วก็สิ นี่ค่ะ ใส่ต้นหอมผักอีตู่ตบท้ายค่ะ แซ่บๆ นัวๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะ สวัสดีจ้า